มาค่ะวันนี้เรามาทำที่ห้อยกุญแจหินมงคลกันนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ 1. เอนซลิงสองสตปเปอร์2.5มิล 3. หินมงคล 4. สตะขอตัวยูหจี้ดอกทานตะวัน 6. ห่วง6มิล 你的情爱